สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถใช้งานสวยๆ 1 คันนะครับ ทนทานดูแลง่ายใช้ได้ยาวครับ ตัวนี้ไม่เคยชน Toyota Vios เครื่อง 1,500 เกียร์ออโต้ ปี 2008 นะครับ รถสวยสภาพเดิมไม่มีชนครับคันนี้ผ่อน 4,200 โดยประมาณผ่อนได้ 6 ปี 189,000 บาทนะครับ รถสวยพร้อมใช้ครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ช่วงล่างนิ่มเงียบครับ ยางใหม่ ตัวนี้สภาพงามๆนะครับ 1.5 ตัว E นะครับ เครื่อง 1,500 E เอกสารครบถูกต้องบริการจัดส่งทั่วไทย บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะครับ ภายในสวยสะอาดมากๆนะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าครับ เบาะหนังสภาพงามทั้งคันนะครับ ไมล์แท้ 220,000 กิโลเมตรไม่เคยชน สภาพดูแลมาดีสุดๆนะครับ คันนี้ในเล่มน่าจะเป็นมือที่ 3 นะครับ ใครสนใจนะครับ สภาพดีราคาน่าสนใจนะครับ ไม่เคยชนตั้งแต่ 2 มือ 3 มือก็ยังไม่เคยชนนะครับ ดูแลกันมาดีแล้วก็ใช้น้อยนะครับ โดยรวมรถสวยสมบูรณ์ครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ สภาพดีราคาดี ใครกำลังหารถใช้งานนะครับ Vios ไว้ใจได้ครับ ทนทาน นั่งสบายกว้างขวางพอประมาณครับ ไปได้ทั่วไทยแน่นอน ภายในนี่สวยจริงๆนะครับสำหรับคันนี้ เครื่อง 1,500 เกียร์ออโต้ Center Lock Airbag ABS Disc Brake นะครับ มีจอมาให้เรียบร้อยนะครับ รถพร้อม รถสวย รถดี ไม่เคยชนนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิม การันตีว่าไม่เคยชน ไมล์แท้ 220,000 กิโลเมตรนะครับ กับรถสภาพดีๆ แบบนี้คัดและเช็คมาเรียบร้อย คัดไม่เก่ง เราเช็คให้และคัดมาเรียบร้อยนะครับ สมาชิกพิจารณาและตัดสินใจนะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ตามแฟนเพจนะครับ มีกลุ่มคนที่ใช้งานรุ่นนี้อยู่รวมตัวแบ่งปันประสบการณ์นะครับ แต่โดยรวม Vios ถือว่าทนทานแล้วก็ดูแลง่ายครับ ไว้ใจได้ครับ เครื่อง 1,500 เกียร์ออโต้น้ำมันล้วน ไม่เคยติดแก๊ส ไม่เคยชน สภาพสวยเดิมนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์มากๆ ไมล์ก็ไมล์แท้นะครับ 220,000 กิโลเมตรนะครับ มาชมมาเช็คนะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทยนะครับ รับประกันได้รถแน่นอนนะครับ จัดให้ได้นะครับ ใครเครดิตดี นั่งรอรับรถที่บ้านได้เลยนะครับ รถสวยสภาพงามครับ มาชมดูได้มาเช็คดูก่อนนะครับ กับ Toyota Soluna Vios เครื่อง 1,500 เกียร์ออโต้นะครับ รถเดิม รถสภาพสวยนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นแม็กของ Minor Change ปี 2012 นะครับ ใส่เข้าไปในปี 2008 งามๆเลยครับ มาดูมาเช็คมาลองขับก็ได้นะครับ อยู่มินบุรี บริการจัดส่งทั่วไทย รับประกันได้รถแน่นอน รถสวยจัดสภาพดีจัดราคาน่าสนใจนะครับ ใช้งานทนทานดูแลง่าย ใช้กันได้ยาวครับคันนี้